สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่แอ๊ะนะครับคุณอัฐาไรเรือนะครับวันนี้เหมือนเป็น Exclusive นะครับพาทุกท่านมาชมรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนหน้านะครับพี่แอ๊ะ
มิถุนานะครับมิถุนาเนี่ยได้เปิดคงน่าจะได้ชมกันนะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกของ
ครับ
Great Wall นะครับ Great Wall ก็เริ่มมาเมืองไทยโดยใช้โรงงานเชฟโรเลตเก่านะครับที่ระยองนะครับมาผลิต
อ่า ใช่ครับ ครับ
Great Wall ในเมืองไทยอาจจะไม่ค่อยได้เคยได้ยินนะครับ แต่ว่าเมืองนอกเนี่ยเขาที่จีนเนี่ยเขาดังมากนะครับเขาเป็นระดับโลกแล้ว
ครับ ใช่ เขาเป็นแทบจะเป็นเบอร์1ใน3 ของจีนเลยนะครับ
ใช่ เขาส่งออกเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปของเขาแล้วที่ขายดีนะครับในประเทศจีนนะครับ
ครับ ครับ ครับพี่แอ๊ะ ครับแล้วก็นับเป็นโอกาสดีนะครับวันนี้ ทั้งผมและทั้งพี่แอนนะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมรถที่เป็น SUV คันแรกของค่าย Great Wall นะครับซึ่งจะมาในรูปแบบของ Hybrid HAVAL H6 นะครับ H6 นะครับ พี่แอนเห็นครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
สวยนะครับสวยคือผมบอกได้เลยว่าสวยกว่าในรูปที่เห็นนะครับรูปเนี่ยดูยังไม่ค่อยลงตัวแต่ว่าพอมาแล้วก็ประกอบกับสีดำสีเข้มเนี่ย
ครับ ครับ
ดูดีมากเลยหน้าทีแรกเราก็ขัดใจเหมือนกันว่าตะแกรงเนี่ยเป็นโลหะแต่ว่าพอมาดูคันจริงแล้วเนี่ยแล้วประกอบกับสีสันเนี่ยผมยอมรับได้เลยนะว่าหรูเหมือนคล้ายๆ
ครับ เหมือนรถยุโรปหรูๆแล้วนะครับ
ครับเหมือนรถยุโรป SUV ยุโรปเลย
เมื่อกี้เราคุยกันเล่นๆกันนอกรอบนะครับพี่แอฟบอกว่ามีอารมณ์คล้ายๆรถหรูจาก
อังกฤษ
ค่ายอังกฤษนะครับ
ครับใช่
ก็จุดเด่นแรกที่เรามองเห็นกันนะครับพี่แอฟก็เป็นในเรื่องของไฟหน้านะครับที่เป็น
ครับ
LED นะครับ
นี่ก็รถสมัยนี้เป็น LED หมดแล้วนะครับ
ก็เป็น LED ทั้งหมดนะครับ จากหน้าอย่างที่พี่แอฟพูดไปนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ
คล้ายๆรังผึ้งดูสวยนะครับแล้วก็ทำได้ดีคือทำได้ดีนะครับดูจากรูปผมก็ค้นดูข้อมูลก่อนมาพูดรีวิวนะครับก็
ครับ ครับ
ดูรูปมาก็อยากจะเกินนะพูดตรงๆแล้วนะพอมาดูของจริงเนี่ยค่อนข้างลงตัวเลยนะครับ
อ่ะ ค่อนข้างลงตัวนะครับแล้วก็
แล้วก็สีสันนี่สีเข้มเนี่ยจะสวยนะครับ
ครับ
วงล้อก็ขนาด19 นิ้วนะ
ครับ
ก็ให้มาเต็มนะครับ
แล้ว
ก็ได้ข่าวว่าตัวนี้จะมีแบ่งเป็น2รุ่นคือรุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อปนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับ จุดเด่นอีกอย่างที่ผมเห็นนะครับพี่แอ๊ก็คือตัวรถมิติของตัวรถที่ค่อนข้างใหญ่กว่าเหมือนจะใหญ่กว่า SUV ที่มีอยู่ในตลาดบ้านเรานะครับครับแล้วก็การเล่นเส้นสายตัวรถไม่เล่นเส้นสายเยอะมาก
ใช่ใหญ่กับ C-segment ใช่ ค่อนข้างเรียบนะ
ค่อนข้างเรียบ
ตรงๆเลยนะเส้นสายแล้วก็กว้างครับแล้วก็ภายในเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูแล้วก็เป็นเบาะสีอ่อนนะครับให้ดูเพิ่มความกว้างนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
กว้างเนี่ยดูมันใหญ่กว่าที่คู่แข่งเขาใน SUV ในตลาดไทยนะครับ
ครับ
แต่ของเขาบอกก่อนนะครับว่าเป็น Honda CR-V นะครับ แล้วก็
CRV
Mazda CX-5 นะครับ
ครับ
แล้วก็MG HS นะครับแล้วก็มีเนี่ยตระกูลที่รถ
MGSS นะครับ
SUV ที่ขนาด
ส่วนด้านท้ายจุดเด่นอย่างที่เราเห็นกันแน่ๆคือไฟท้ายที่เป็น LED วางพาดยาวตลอดทั้งท้าย
นี่ก็ เป็นไฟรถหรูจากยุโรปก็เป็นแบบแนวยาวไฟแนวยาวนี้นะครับก็
ครับ
ที่กำลังได้รับความนิยมตอนนี้
ครับ แล้วก็
นี่ก็เป็นโลโก้ของ Great Wall นะครับ Great Wall นี่คือค่ายของ
Great Wall นะครับ
Great Wall ที่จะมาลุยเมืองไทย
ครับ
เปิดตัวของ Great Wall เนี่ยในใหญ่ๆคือในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับ
ครับผม ทีนี้นะครับ ก็จุดสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือ ตัวรถในรุ่นท็อปอะครับพี่แอร์ก็จะมีในเรื่องของ panoramic roof ที่มาให้ก็จะเพิ่มความหรูหราเพิ่มความสุนทรีในการขับขี่ในการเดินทางมากยิ่งขึ้น
ครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์เยอะนะครับรถของจีนโดยเฉพาะรถจีนเทคโนโลยีเยอะๆเนี่ยจะมีกล้องรอบคันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเป็นเรื่องธรรมดาเลยว่าของรถของจีนเนี่ยเราเห็นรถหรูๆค่ายยุโรปที่ว่ายืนถอยจอดได้แล้วก็ออกจากซองโดย
ครับ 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 ครับ
เลี้ยวตามที่ตำแหน่งที่เคยเข้ามาเนี่ยรถคันนี้มีหมดนะครับรถคันนี้รุ่นตัวท็อปนี่มีหมดเลยนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองขับกันแต่ว่าข้อมูลเนี่ยให้มาว่ามีแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ
ไม่เคยเจอมาก่อนคือ
ครับ
เวลาผ่านรถมีรถผ่านรถใหญ่ใกล้ๆรถใหญ่เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ที่หลบให้นะครับ
โอ้โหอันนี้เจ๋งมากครับอันนี้เจ๋งมาก
ก็ไม่เคยเจอนะครับในรถยุโรปก็ไม่เคยเจอนอกนั้นก็เอาข้อเจ๋งๆของรถยุโรปเนี่ยที่เราว่ามีอยู่เนี่ยคันนี้มีครบเลยนะครับอุปกรณ์นี่เหลือเฟือเลยจริงๆแล้วเราต้องยอมรับทางจีนนี่เขาเก่งเรื่องเทคโนโลยีนะครับที่ว่า
ครับ ครับผม ครับ
ข้อมูลนี่ให้เทคโนโลยีเยอะๆมากยิ่งรถไฟฟ้านี่ผมว่าเหนือกว่ายุโรปแล้วนะครับ
ครับผม โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมกับพี่แอร์นะครับ ก็ได้พูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกของตัว HAVAL H6 ไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงภายในห้องโดยสารบ้างนะครับพี่แอร์ว่าตัว HAVAL H6 เนี่ยมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้เลยครับ
สีสันนี่ล้ำสมัยมากนะครับหน้าจอต่างๆนี่เป็นจอขนาดใหญ่นะครับเหมือน
ครับ
iPad เลยนะครับก็เรื่องของจีนนี่เขาเจ๋งอยู่แล้วนะครับพวกเทคโนโลยีใหม่ๆนี่ อุปกรณ์ต่างๆก็เหมือนเล่นตู้เกมเลยนะครับเหมือนเล่น
ครับ คือว่าง่ายๆตอนนี้ รถสมัยใหม่ในช่วงอีก 2-3 ปีนับจากนี้ครับพี่แอ๊
จะสายนี้หมดแล้ว
ทั้งมาตรจะเป็นสไตล์นี้หมดแล้วก็มาตรวัดเรือนไมล์ทุกอย่างก็จะเป็นจอดิจิตอลหมดแล้วนะครับ
เป็นดิจิตอลหมด ไม่เป็นเข็มอนาล็อกแล้ว
ครับ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่าง ผมชอบการเล่นสี
ใช่ครับเขากล้าเล่นนะผมว่าเขาไม่ค่อยได้เห็นสีนี้แบบนี้
ใช่ ครับ
ทุกทีจะเป็นแล้วเขาไม่ใช่ไม้นะทีแรกผมนึกว่าเป็นไม้
ครับ
เป็นสีทองเลยนะครับเขากล้าเล่นเลย
เป็น การเล่นเป็นสีทองออกคล้ายๆคล้ายๆสีโอรสนิดๆนะครับ
ใช่ฮะเขาก็มีก็สวยนะคือไม่ได้ทองเหลืองอร่ามนะครับแล้วก็
ครับ
ดูสวยแล้วก็ดูภายในจากการใช้เบาะแล้วก็สี two-tone นะครับแล้วก็ทำให้ดูกว้าง
ครับ ครับ
ช่วยให้สายตาเนี่ยเรามองแล้วดูกว้างมากนะครับดู
ครับ
ต่างๆเนี่ยดูกว้าง ตู้เปิดให้ค่อนข้างจะเต็มทางเลยนะครับ
ค่อนข้างจะกว้างนะครับ
เข้าออกสบาย
แล้วก็ แอร์ถ้าสังเกตมีช่องแอร์ด้านหลังให้นะครับ แล้วก็
แอร์รอบคันนะมีจุดต่างๆเนี่ยพร้อมแอร์เหลือเฟือครับ
ครับ
แล้วก็มี panoramic sunroof ด้วยนะครับ
Panoramic Roof นะครับ เบาะนั่งเท่าที่เราสัมผัสกันเมื่อกี้ก็คือจะพับเป็น60-40ใช่ไหมครับพี่ฮะ
ใช่ครับ มีเบาะที่พับลงได้นะครับ แล้วก็
ครับ
เบาะค่อนข้างสบายนะครับกว้างกว้างความกว้างนี่เหลือเฟือจริงๆเพราะว่าดูแล้วตัวใหญ่กว่าคู่แข่งนะครับมีลองนั่ง
ครับ ครับ น่าจะนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับวัสดุค่อนข้างโอเคนะครับ
ก็ ฮะค่อนข้างหรูเลยนะครับตัวนี้
ผมว่าวัสดุภายในห้องโดยสารค่อนข้าง
ดี วัสดุใช้ได้นะครับแล้วสีสันการให้สีเขานี่เขากล้าเล่นนะครับแล้วก็ดู
ใช่ครับ ฝาท้ายนะครับเมื่อกี้ที่เราลองเล่นกันดูนะครับพี่แอ๊ะ ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าตัวจริงจะเป็น kick sensor หรือเปล่าแต่ตอนนี้ที่เราเห็นคือ
ไฟฟ้าแน่นอนนะ
เราใช้กดปุ่มเป็นไฟฟ้าแน่นอนนะครับ
อันนี้นะความ ดูจากนี้นะครับเป็นความกว้างค่อนข้างกว้างเลยนะครับแต่ความลึกเนี่ยจากที่เปิดมาเนี่ยมีแบตเตอรี่นะครับทีแรกเราสงสัยว่าทำไมมันไม่ลึกลงไปนะครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่
ทีแรกนึกว่าเป็นยางอะไหล่
เป็นหลุมยางอะไหล่แต่สุดท้ายก็คือ
นะฮะ ดูแล้วมีปั๊มลมให้ไม่มียางอะไหล่นะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นแบตเตอรี่พื้นที่ของแบตเตอรี่ทำให้พื้นที่เนี่ยตรงนี้หายไปนะครับพื้นที่ยางอะไหล่นะครับ
ครับ ใช่ ดังนั้นไว้ง่ายคือความลึกอ่ะลึกแน่แต่ว่า
ครับ
ความสูงนะครับก็จะตื้นขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
อาจจะ บรรทุกของได้ไม่สูงมากแต่หลังคาเขาก็สูงพอสมควรนะ
ครับ
เดี๋ยวผมไปพับเบาะให้ดูนะครับเบาะจะค่อนข้างราบเลยนะ
ได้ครับ การพับเบาะค่อนข้างง่ายนะครับ
ค่อนข้างราบเลยนะครับ
นะครับ ตรงนี้ก็
นี่ 60-40เลย
เป็น60-40เลยครับเราสามารถพับลงมาได้เลยนะครับ
พื้นที่แต่เราล้อมลองถ่ายจากข้างหลังมาจะเห็นว่าอย่าง
ได้ครับ
นะครับ
เมื่อเราพับเบาะลงนะครับถ้าเราเอาส่วนตรงนี้ออกนะครับ
ค่อนข้างกว้างทีเดียว ครับ ครับ
ครับถ้าเราเอาส่วนที่บังสายตาออกที่บังสายตาออกนะครับพื้นที่ห้องโดยสารจะค่อนข้างลึกมากนะครับคุณสามารถขนสัมภาระชิ้นใหญ่ๆได้เลย
ใช่เยอะ ทุกของสองคนไม่ได้เลยนะครับพอสมควรเลยนะครับ
ครับ
ถือว่าอเนกประสงค์แล้วก็ พื้นที่กว้างกว้างเนี่ยกว้างเทียบแล้วกว้างกว่าคู่แข่งแน่นอนนะครับ
ใช่ครับแล้วก็พวกวัสดุอย่างที่เมื่อกี้เราคุยไปนะครับ
ครับ
เยอะแยะพวกพลาสติกต่างๆผมว่าชิ้นงานถือว่าดูดีนะครับถือว่าดูดีถือว่าดูดีนะครับ
เนื้อแผ่นเนี่ยเขาชัดเจน ครับ
อันนี้คือเราสามารถ วางที่นอนและให้เด็กนอนเล่นได้เลยนะครับพี่
ใช่ ใช่ใช่ฮะ เราเองก็นอนได้นะเพราะว่า
ใช่
ไปเที่ยวกันแล้วไม่มีที่พักเดี๋ยวเราสามารถปูแล้วก็นอนได้เลยนะครับ
ครับ
ถือว่าความกว้าง
ถือว่างานนี้เคสวอล ดีไซน์รถมาได้ค่อนข้างตอบโจทย์คนไทยพอสมควร
แล้วคนไทยก็ค่อนข้างจะชอบรถใหญ่เหมือนกันนะเพราะเวลา
ครับ
อเนกประสงค์มันก็จะได้ความกว้างจะได้นั่งสบายด้วยแล้วก็
ครับ
ได้เยอะ
โอเคครับพี่แอ๊ครับเราดูเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกภายในของ HAVAL H6 ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนของ
ครับ
HAVAL H6 กันครับ
เป็นไฮบริดนะครับเครื่องยนต์เป็นตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็น
ครับผม
1,500 1,500เทอร์โบนะครับ1,500 เทอร์โบก็มีระบบไฮบริดมาด้วยนะครับ
1,500 เทอร์โบครับ นะครับ
แรงม้ารวมกันเนี่ย243 แรงม้านะครับ
43 นะครับแรงบิดก็อยู่ประมาณ530 นิวตันเมตรนะครับ
ตัว 30 ตัวนะครับ คือรวมไฟฟ้ากับรถยนต์เครื่องยนต์แล้วนะครับ 1,500
ครับผม ครับสิ่งที่น่าสนใจซึ่ง ผมกับพี่แอดได้คุยกันเมื่อกี้ว่าคือในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
ทาง Great Wall บอกว่าตัวชุดเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับแต่ว่า มีชุดเพลาของระบบขับเคลื่อนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งแยกออกมานะครับตรงนี้น่าจะช่วยในเรื่องของ การชดเชยเรื่องการสูญเสีย
การต่อเนื่องด้วย
การต่อเนื่องด้วยนะครับ
ก็น่าจะ smooth ดีนะครับการขับนะครับก็การตัดต่อระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านี่น่าจะ
ครับ
smooth ขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ
ครับผม ส่วนเสียงเครื่องยนต์เมื่อกี้ผมกับพี่แอดได้สัมผัสแล้วค่อนข้างเงียบนะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบใช่
ค่อนข้างเงียบนะครับน้องๆรถไฟฟ้าแล้วนะครับแต่ยังมีเครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับ
ครับผม แล้วก็การเก็บงานภายในห้องโดยสารนะครับผมว่าภาพรวมนะครับพี่แอ๊ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรียบร้อยดีนะผมว่าการวาง layout ต่างๆนะก็นี่คืออันนี้คือที่เราเห็นนี่คือเป็นไส้กรองอากาศนะครับกรองอากาศค่อนข้างใหญ่แล้วก็
ครับ ครับ
หลบเข้ามาด้านหน้านะครับการวางคือดูแล้วเขาจะปิดทำเพื่อความเรียบร้อยนะครับไม่ค่อยได้โชว์อะไรมากนะครับ
ครับ แล้วก็เขาจะทำเป็นสัญลักษณ์ว่าอันไหนที่ผู้ขับขี่สามารถดูแลตัวเองได้หรืออันไหนที่ต้องระวังห้ามโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มีฝาปิด ครับ service อันไหนปล่อยเนี่ย อันนี้พวกน้ำมันเครื่องก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังดึงง่ายพวกที่ไม่เกี่ยวข้องที่เราไม่ต้องดูมากเขาจะปิดคลุมหมดเลยนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็มีพวกระบบ ไฮบริดต่างๆอยู่ด้านนี้นะครับ
ครับ
พวกน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ
ก็จะมีปกตินะครับ
มีใช้น้ำมันเครื่องใช้อะไรเหมือนเดิมยังไม่ใช่รถไฟฟ้านะคันนี้ยังไม่ใช่รถไฟฟ้าเป็น
อ่า ยังเป็นกึ่งไฟฟ้าก็คือเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับซึ่ง
กึ่งไฟฟ้าและเป็นไฮบริดนะครับ
มีผู้ใช้รถหลายๆท่านเริ่มแบบ เวลาออกรถใหม่จะชอบพูดว่าอ่ะทำไมไม่มีแผ่นกันความร้อนที่ฝากระโปรงหน้ามาให้นะครับหรือที่ผนัง firewall ของห้องเครื่องนะครับ
อันนี้มา
ใน HAVAL H6 นะครับหรือ HAVAL H6 เนี่ยมีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับทั้งที่
นี่อันนี้มีเราเห็นตลอดนะครับค่อนข้างเรียบร้อยนะครับตัว
ฝากระโปรงหน้าแล้วก็ตรงที่ผนังห้องเครื่องนะครับ
ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ตัวตอนมิถุนายนนี้คงได้เห็นของจริงแล้วนะครับใคร
คงได้เห็นกัน
ถ้าเผื่อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คงได้ลองขับได้เราได้ทดสอบกันแล้วนะครับขึ้น
ครับ
กับสถานการณ์โควิดนะครับตอนนี้
ใช่ครับ
แล้วก็คงได้ให้ผู้ที่สนใจคงได้สั่งจองกันแล้วนะครับตอนนี้ก็มีโชว์รูมนี่มี
ครับ
17 แห่งแล้วนะครับตอนนี้นะครับที่กรุงเทพ
ถือว่าเยอะนะครับ
8 แห่งนะครับแล้วก็ที่เมืองชล 3 แห่ง
ครับ
ตอนนั้นก็มีตามภูมิภาคต่างๆที่ละแห่งนะครับเป็นภูเก็ตโคราชขอนแก่นอะไรเงี้ยนะครับมีทั่วประเทศไทยแล้วนะครับก็มีคล้ายๆ
ครับ ครับผม ครับ
partner นะครับเป็นโชว์รูมเขาจะเปลี่ยนเป็นไม่มีการ ไปขายส่วนมากก็จะเป็นแบบแพลตฟอร์มใหม่แล้วเป็นออนไลน์นะครับว่าเป็นโชว์รูมไม่ใช่ใหญ่โตเหมือนที่เราเคยเห็นแล้วนะครับเป็นโชว์รูมเล็กๆแล้วก็อาจจะมีการใช้แอปพลิเคชันเยอะขึ้นนะครับมีการ
เป็นออนไลน์ ครับออนไลน์ ครับผม ครับ
ทดสอบมีภาพโชว์ให้ดูแล้วก็มีการทดลองขับก็อาจจะขับรถไปให้ลูกค้าดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นคล้ายๆจะเป็นสมัยใหม่แล้วนะครับ
ครับ ผมว่า วิธีการขายรถ ที่เกรทวอลนำมาในเรื่องของออนไลน์นะครับน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตเมืองไทยการขายรถรูปแบบนี้น่าจะมีเพิ่มมากขึ้น
ออนไลน์นะ แล้วก็เขาบอกอีกอย่างหนึ่งคือเท่าที่ฟังมาเนี่ยเขา เป็น one price นะครับก็คือซื้อที่โชว์รูมไหนคุณจะซื้อที่จังหวัดไหนเนี่ยราคาทีเดียวไม่มีการตัดราคากันเพื่อแก้ปัญหานั้นนะครับถ้าที่เขาแจ้งกันมาเขาจะพยายามจะใช้แพลตฟอร์มนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีไม่งั้นก็ลูกค้าก็ปวดหัวต้องไปเช็คราคา
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อ่า
จะซื้อโชว์รูมไหนไอ้คนนี้เซลล์คนนี้ให้ของแถมเยอะหรือไอ้โชว์รูมนี้ตัดราคาไอ้ถูกกันเป็นหมื่นเนี่ยคน
ครับ ครับ
ก็ต้องหา
ครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยคุณจะซื้อที่ไหนราคา one price นะครับเขาก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่า
ครับผม ครับ
มันก็น่าจะเกิดที่เมืองไทยนะครับเป็น
ครับ
ขึ้นกับรถคุณภาพรถแล้วก็เทียบกับคู่แข่งก็พอละนะครับไม่ต้องไปเทียบกับคู่ไม่ครับคนผู้ซื้อเนี่ยไปเทียบกับคู่แข่งก็ปวดหัวพอละไม่ต้องไปเทียบกับ
ครับ ครับผม
โชว์รูมด้วยกัน
ครับ
ในยี่ห้อเดียวกันว่าอันไหนจะให้ถูกกว่ากันลูกค้าอันไหนจะซื้อที่ไหนดีนะครับก็
ครับ
มาตรฐานเดียวกันเลยนะครับ
ครับผม นะครับก็อันนี้เป็นการพูดคุยนะครับแล้วก็เรื่องทัศนคติต่างๆที่พี่แอ๊ดได้แนะนำเรามานะครับก็เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นเรื่องตัวรถจริงๆนะครับ
แล้วก็คงได้ขับกันนะครับช่วงมิถุนาเนี่ยถ้าเผื่อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคงได้ขับกันนะครับตอนนี้โชว์รูม
คงจะได้ขับกัน
ปลายปีนี้เขาตั้งเป้าไว้ว่ามี30แห่งนะครับโชว์รูมที่เราเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คงจะครอบคลุมนะครับก็ต้องดูว่าสามารถจะการเจริญเติบโตแต่ว่าผมว่าเขาไปมาจริงแน่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมาเต็มแล้วก็
ครับ ครับ
คือบริษัทเขาเมืองไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อแต่ว่าเมืองจีนนี่เขาใหญ่มากนะครับก็เป็นรถที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจดีขึ้นตอนนี้ผมบอกได้เลยนะขึ้นกับราคาอย่างเดียวนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ ใช่
option ต่างๆนี่ให้มาเต็มมาก
ครับ
บางทีรถยุโรปญี่ปุ่นด้วยกันยังไม่มีเลยบางคัน
ครับ
ยุโรปรุ่นนี้มีรุ่นนี้ไม่มียี่ห้อนี้มียี่ห้อนี้ไม่มีนะครับก็ถือว่า
ครับ
เป็นเรื่อง option ต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับหรือขึ้นจากคุณภาพรถแล้วก็
ครับ การ service หลังการขาย
service ต่างๆแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมันต้องลองใช้ดูสักพักหนึ่งว่าเอ๊ะมีเสียงตอบรับจากผู้คนที่ซื้อไปแล้วเรื่อง
ครับ
ระบบต่างๆเพราะเราไม่เคยสัมผัสมาก่อนยี่ห้อนี้นะครับว่า
ครับผม
ความเชี่ยวชาญด้านไฮบริดเรื่องต่างๆนะครับรูปร่างโอเคมันก็วัสดุต่างๆโอเคมันจบอยู่แล้วนะครับมันไม่มีอะไรแต่ว่าขึ้นกับเรื่องเทคโนโลยีการเครื่องยนต์และการ
ครับ
service การมีปัญหาไหมหรือคนก็ยังกังวลเพราะมันเป็นเจ้าใหม่เป็นปกตินะครับเป็นเรื่องปกติที่ว่าคนก็ต้องใช้เวลา
ใช่ ครับ
เสียงตอบรับดีนะครับก็ไปได้ยาวแล้วก็
ครับ
รุ่นใหม่ๆ
ก็จะทยอยตามออกมาเรื่อยๆ
ก็มองว่าตัว ยังมีตัวที่
เป็นรถไฟฟ้า
ORA Good Cat กับ Black Cat เนี่ยนะครับก็เป็นน่าตัวสนใจแต่ทุกอย่างนี้ขึ้นกับราคาด้วยเมืองไทยค่อนข้างจะ
Black Cat ครับ ครับ
ค่าละเอียดอ่อนในเรื่องราคานะครับมีผลเยอะมากนะครับแล้วก็มีผลต่อการตัดสินใจเยอะนะครับ
เรื่องราคามากที่สุด ครับ ครับผม
ก็หวังว่ารถคันนี้จะมาปูพื้นเป็นเปิดตลาดของเมืองไทยให้เป็นอีกค่ายหนึ่งที่เรายินดีต้อนรับเข้ามาสู่วงการเรานะครับ
ครับ โอเคครับก็วันนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณพี่แอ๊ะอาถรรพ์ในเรือเป็นอย่างมากนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัว
ครับ ครับ ครับ
เกรทวอลตัว HAVAL H6 กันนะครับก็ขอบ
เดี๋ยววันเปิดตัวจริงแล้วหรือวันทดสอบรถเราจะได้ มาพบกันอีกนะครับครับครับได้ครับ
เราจะได้คุยกันมากขึ้นนะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นอย่างมากครับสวัสดีครับ